ครับวันนี้หลังจากที่ผมเกลี่ยหน้าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ผมเกลี่ยหน้าเรียบร้อยแล้ว เบิ่งนะครับเด้อนี่ นี่ครับ หลังจากที่ผมเกลี่ยหน้ากันเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมสิมากลับ กลับเกลี่ยก้นครับบัดนี้ หลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วผมเกลี่ยหน้าแล้วครับ บัดนี้คลิปวิดีโอต่อมานี่ครับก็สิเป็นการเกลี่ยก้น นี่ อันนี้คือการกลับก้นอยู่นี่ครับ ไฟมันยังห่อนอยู่พี่น้อง สำหรับการเจียก้นนี่ก็ต้องเบิ่งกันยาวๆอีกกันอีกที่หนึ่งคือกันครับ การเจียก้น อาจสิใช้เวลาแน่ อาจสิใช้เวลาหลายกว่าเกียร์หน้าครับ เกียร์ก้น ก้นก็รู้สึกว่า ก้นสิเบี้ยวไปหน่อยหนึ่งครับ ก้นเบี้ยวนิดนึง ก้นคล้ายๆว่าก้นมันโยนะครับก้นมันโย โยไปอีกฝั่งหนึ่งหน่อยหนึ่ง เสียมาเนาะเนาะ ก้นเตี้ย โอเคครับบัดนี้มาเจียบัดนี้ มันสิเตี้ยหรือบ่เบี้ยวก็ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวจะปรับเอา เดี๋ยวผมกลับปรับกล้องใหม่ก่อนพี่น้อง ปรับกล้องใหม่ก่อน อ่าบัดนี้มาเบิ่งครับบัดนี้ หลังจากที่ผมปรับกล้องเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็จะกัดเอาเหลี่ยมก่อน สำหรับเหลี่ยมก้นนี่สิบ่คือเหลี่ยมหน้า เหลี่ยมก้นนี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นกันไหมครับ เป็นชั้นแต่ว่าพลอยที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ก็ใส่อยู่ ใส่อยู่สี่ชั้น สี่ชั้นนี่งานที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ก็คืองานใส่ใส่เหลี่ยมทะลุเนาะครับเนาะ บ่แม่นบ่แม่นงานงานใน งานเหลี่ยมไทยครับ แต่ว่าเป็นเหลี่ยมทะลุ นี่ครับเบิ่ง ทั้งหมดสี่ชั้น ทั้งหมดสี่ชั้นตีไปแปดเหลี่ยมคือกันครับ แปดเหลี่ยมแต่ว่าอันนี้ผมก็สิตีตีเรียงเรียงเรียงเลยครับ ตีเรียงเรียง เรียงไป สี่แถว สี่แถวแถวละสี่ชั้นก่อนเดี๋ยวจังสิมาแซม แซมในภายหลัง
ก็ไม่มีสี่เหลี่ยมมันเลย
ใช่ อ๋อสี่เหลี่ยม เอาไว้สักก่อนสี่เหลี่ยม มันก็มีงานหลายรูปหลายหลายแบบพี่น้อง สี่เหลี่ยมก็มีพลอยกลมก็มี พลอยไข่ก็มี ก็จังถ้าเบิ่งกันไปเรื่อยๆ เกียร์ก้นเหลี่ยมสั้นนี่ครับ มันก็ต้องเบิ่ง ต้องเบิ่งว่าให้มันสั้นสั้นให้มันตรงกันแล้วก็ แถวแถวให้มันตรง สั้นให้มันตรงแถวให้มันตรงครับ ซึ่งผมก็ใส่กล้องอีกตามเคยแล้วครับ ใส่หาตาเบิ่งคือกันนะครับบัดนี้ เพราะว่าใส่ตาแบบธรรมดาเบิ่งบ่ได้แล้ว ถ้าใส่ตาธรรมดาเบิ่งนี่เหลี่ยมมุนเอเหล่เลย เกียร์ไปบ่เป็นคือกันครับ ต้องอาศัย อาศัยกล้อง เทิงกล้องเทิงแว่นตา เดี๋ยวตีเหลี่ยมแปดแล้วเดี๋ยวผมจะเอาให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ นี่แหละครับกลัวว่าจะได้มาเป็นเหลี่ยม พลอยเงาพลอยนี่ก็บางที่มันก็บ่แม่นธรรมดาคือกัน ถ้างานมา เนื้อสวยๆรูปร่างดีๆเนื้อเต็มๆจั่งซี้ก็ แต่งมาดีๆจั่งซี้ก็เฮ็ดงานง่ายอยู่ครับเกลี่ยพลอยมันก็เกลี่ยง่ายอยู่ การจัดเหลี่ยมวางเหลี่ยมก็วางง่าย ถ้ามาบ่สวยจั่งซี้ก็ ลำบากครับ การจัดเหลี่ยมวางเหลี่ยมก็ ก็ยาก อ่าโอเคครับนี่คือเซตเหลี่ยมเหลี่ยมแปดแล้วครับเบิ่ง เบิ่งเด้อบัดนี้พี่น้องเซตเหลี่ยมแปดแล้ว นี่ครับเหลี่ยมแปด นี่ครับมันสิเป็นเป็นสี่สั้นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสี่สั้นทั้งหมดแปดเหลี่ยมครับเนี่ย บัดนี้มันสิเหลืออยู่ตรงเปลือกนี่ครับ เดี๋ยวผมสิแซมขึ้นไปอีกที่หนึ่งครับแซมเป็นแถวขึ้นไปอีกหนึ่ง ตรงเป็นแถวเป็นแถวนี่ แซมไปอีกแปด แปดเหลี่ยมครับแปดแถว โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งครับ ตอนนี้ก็ สีแซมขึ้นไปเนาะครับเนาะแซมขึ้นไปอีกแถวหนึ่ง ครับวันนี้ก็โอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่คือเรียบร้อยแล้วบัดนี้ขั้นตอนต่อไปผมก็สิมาเช็คเบิ่งเงาเบิ่งเหลี่ยมก่อน ว่ามีหม่องใด เป็นตาแก้ไขบ่เป็นตาซ่อมแซมบ่ครับ มันเรียบร้อยบ่ครับ ก็โอเคครับถือว่าเรียบร้อยดี นี่ครับ อันนี้คือเกียร์ก้นเนาะครับเนี่ยเกียร์ก้น เกียร์ก้นเป็น เป็นเหลี่ยมไอ เป็นก้นสั้นเหลี่ยมทะลุครับ สี่สั้น เห็นไหมครับระยิบระยับเลย อย่างงามเลย นี่ครับ เป็นสี่สั้นอันนี้ขอบ ขอบบ่ทันได้กิ่งครับนี่ขอบ บัดนี้ขั้นตอนต่อไปเรากิ่งขอบครับบัดนี้ขั้นตอนต่อไป อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายกิ่งขอบ กิ่งขอบกันมันให้เบิดเปลือกเนาะครับเนาะเบิดเปลือกให้เงานำ ส่วนมากถ้าเป็นงานใส่ครับ งานใส่ก็ save ไซส์ save ไซส์ให้เพิ่น รักษาไซส์ ใส่เจ็ดหาใส่เจ็ดหาสิก็ก็รักษาไซส์ให้มันอยู่ใน ในใส่เจ็ดหาถ้าเฮากลิ้งมากจนเกินไปนี่ก็ตกไซส์ อ่าโอเคครับนี่คือเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้ว นี่ผมกลิ้งขอบแล้วครับนี่เรียบร้อย อันนี้คือเกียร์ก้นนะพี่น้องเกียร์ก้นเป็น เป็นพลอยซิลอนครับเป็นพลอยซิลอนใส่เกียร์หา เป็นใน ก้นสั้นเหลี่ยมทะลุซี่สั้นครับ นี่ครับ โอเคเนาะครับเนาะสำหรับการเกียร์ก้นครับ ก็ขอยุติไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือสีมาแกะล่างครับแกะล่างต้ม เสร็จ ทำความสะอาด เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งครับอ่าโอเคครับสำหรับเกียร์ก้น ก็ขอยุติไว้ได้เพียงส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ